เฮ้ย เฮ้ย เสียงเหมือนต้นไม้เขย่านะพี่ๆ เสียงเหมือนคนเดิน แต่ต้นไม้ไม่ขยับเลยนะ เฮ้ย นะพี่ๆ ต้นไม้เขย่านะ ใครอะ เฮ้ย มันเขาจะเดิน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ ป้าน้าอา พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะ พบกับน้องจอยอีกแล้วนะคะ เช่นเคยจากช่องจอยเดินป่าหากินนะคะ วันนี้เนี่ยน้องจอยเนี่ย ก็ได้เดินทางมาที่ป่าช้าอาถรรพ์นะคะ พี่ๆนะ น้องจอยเนี่ยก็คือจะมาพิสูจน์หาความจริงนะ ว่ารอบที่แล้วเนี่ยที่น้องจอยมานั่งสมาธิเนี่ยน้องจอยเนี่ยก็คือ ได้มีดวงวิญญาณก็คือ มารบกวนนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะพี่ๆพี่ๆนะ รอบนี้น้องจอยเนี่ยก็เลยมาคนเดียวนะ เพื่อมา เอ่อนั่งสมาธิในป่าช้าอาถรรพ์นะพี่ๆ ตอนนี้น้องจอยเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับป่าช้าตรงนี้แล้วนะ ระหว่างที่น้องจอยกำลังพูดคุยอยู่เนี่ยก็คือเหมือนมี เสียงคนเดินตลอดเลยนะตรงเนี้ย เหมือนมีคนพูดคุยเป็นภาษากะเหรี่ยงเต็มไปหมดเลยนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยได้ยินหรือเปล่านะ ได้ยินทั้งเสียงสัตว์ เสียงนก เสียงคนเดินนะ เหมือนจะวิ่งนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่านะ ตอนนี้น้องจอยมาแค่คนเดียวนะพี่ๆ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงสถานที่ที่เขาฝังศพนะพี่ๆนะ น้องจอยมาเนี่ยก็คือมาเปิดกล้องใกล้ๆสถานที่ตรงนั้นเลยนะ เดินไปอีกไม่กี่ไม่ไม่ถึงไม่ไม่ไกลก็ถึงแล้วนะพี่ๆนะ น้องจอยมาเนี่ยเป็นช่วงโพเพเลยนะพี่ๆนะ เอาแบบนี้ละกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่ๆ น้องจอยจะเดินทางไปนั่งสมาธิตรงป่าช้าอาถรรพ์เลยนะพี่ๆนะ ไปค่ะพี่ๆ นี่นะคะพี่ๆ ก็คือทางไปก็คือป่าช้าอาถรรพ์เนี่ย ตอนนี้สถานที่ตรงนี้ไม่มีใครกล้ามานะ มันก็เลยจะรกๆนิดนึง มันก็จะผ่านก็คือตรงนี้เป็น ทางผ่านนะ น้องจอย ก็คือยังไม่ถึงนะพี่ๆนะ แต่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ อันนี้น้องจอยจะให้ชมบรรยากาศนะคะ พี่ๆ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะระหว่างนี้น้องจอยเหมือนได้ยิน เสียงเด็กด้วยนะพี่ๆไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่า เรายังเดินไปไม่ถึงไหนเลยนะ ไปแล้วไปกันต่อ ทุกคนตอนนี้ก็คือถึงถึงทางเข้าไปป่าช้าอาถรรพ์แล้วนะคะพี่ๆ ตอนนี้บรรยากาศเนี่ย ก็เริ่มมืดแล้วนะ เหมือนน้องจอยจะได้ยินเสียง คนพูดคุยกันเยอะมากเลยนะตรงเนี้ย เหมือนได้ยินเสียงคนเดินด้วยนะ ตรงนี้ก็ มีจอมปลวกด้วยนะ สถานที่ที่มีการฝังศพก็ เสียงตรงนี้เลยนะ เฮ้ย ยังไม่ทันได้นั่งสมาธิเลยนะพี่ๆ ขนลุกฟู่แล้ว เฮ้ย อะไรวะนะ โห ตกใจหมดเลยนะพี่ๆนึกว่าใครยืนอยู่ตรงนั้นนะ อันนี้คือ เฮ้ย วันนี้น้องจอยมานั่งสมาธิมาฝึกสมาธินะ ไม่ได้มารบกวนหรือมาลบหลู่อะไรนะคะ มาค่ะพี่ๆ ระหว่างที่น้องจอยเดินมาเนี่ย ได้ยินเสียงแบบ เฮ้ย เฮ้ย เสียง เหมือนต้นไม้เขย่านะพี่ๆ เสียงเหมือนคนเดิน แต่ต้นไม้ไม่ขยับเลยนะ เฮ้ย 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 ใครอะ เฮ้ย ต้นไม้เขย่านะพี่ๆ ได้ยินเหมือน เฮ้ย ได้ยินเสียงเหมือนเด็กหัวเราะตลอดเลยนะพี่ๆ วันนั้นที่น้องจอยมากับอาจารย์ดูเนี่ย ได้ยินแต่เสียง ใครอะ นะพี่ๆ ต้นไม้เขย่านะ แต่น้องจอยไม่เห็นใครเลยนะพี่ๆ เอาแบบนี้แล้วกัน น้องจอยจะมานั่งสมาธิตรงนี้นะพี่ๆนะ เหมือนมีเสียงคนมารบกวนนะ ดวงวิญญาณไม่รู้ดวงไหนเยอะไปหมดเลยนะพี่ๆมารบกวนน้องจอยเนี่ย เดี๋ยวน้องจอยจะไปฝึกสมาธิก่อน มาถึงขนาดนี้แล้วเนาะ ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ย พี่ๆ เฮ้ย เฮ้ย พี่พี่ เฮ้ยใครอะ ใครอะ ทำไมมาอยู่ในป่าคนเดียว เฮ้ย พี่พี่ เหมือนน้องจอยจะได้ยินเสียงคนเดินฝั่งนี้ด้วยนะ เมื่อกี้เหมือนน้องจอยเห็นดวงวิญญาณ ยิงชุดขาวนะแต่ได้ยินเสียงเด็กพี่พี่ อุ้ย ขนลุกไปทั่วเลยอะ อุ้ยคืนนี้น้องจอยจะเจอกับอะไรเนี่ย เสียงคนเดินตลอดเลยนะพี่ๆนะ เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่ ใครอะ เฮ้ยมันเขาจะเดินรอบๆเลยนะพี่ๆ เอาอย่างนี้ คืนนี้น้องจอยมาได้ยินทั้งเสียงเด็ก ได้เจอทั้งดวงวิญญาณนะพี่ๆนะเอาแบบนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวน้องจอยจะไป ตั้งสมาธิสักพักหนึ่งนะพี่ๆ ตอนนี้มีดวงวิญญาณมารบกวนน้องจอยแล้วนะน้องจอยจะต้อง นั่งสมาธิก่อนนะพี่ๆนะ ตอนเนี้ยน้องจอยรู้สึกเหมือนมี ดวงวิญญาณเดินตลอดเลยนะพี่ๆ เหมือนดวงวิญญาณจะอยู่ใกล้น้องจอยมากเลยนะ ตอนนี้น้องจอยรู้สึกว่าดวงวิญญาณเยอะไปหมดเลยนะพี่ๆ รู้สึกว่าดวงวิญญาณจะอยู่ใกล้น้องจอยมากเลยนะ เหมือนจะเดินแบบ ได้ยินทั้งเสียงเด็ก เสียงเหมือนคนเดิน เสียงต้นไม้เขย่า เสียง ไม่รู้ว่าเสียงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะพี่ๆ ตอนนี้ยุงก็เยอะด้วยนะพี่ๆนะ เสียงเริ่มหายไปแล้วนะพี่ๆ เหมือนเสียงจะเดินไกลมากแล้วนะตอนเนี้ย แต่ยังได้ยินเสียงเท้าอยู่นะ ได้ยินเสียงนกไหมพี่ๆ เหมือนเสียงนกร้องร้องทักด้วยนะ ตอนนี้เหมือนได้ยินเสียงคนพูดคุยกันนะพี่ๆ ใครก็ไม่รู้คุยกันอยู่ในป่านะ ป่าช้าเนี่ย เราจะนั่งฝึกจิตอีกพักหนึ่งนะ ค่ะ ตอนนี้ก็น้องจอยก็ได้นั่งฝึกจิตฝึกสมาธิเนี่ยมาพักใหญ่แล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยช่วงที่น้องจอย โอ้ ตกใจตลอดเลยนะพี่ๆนะ ช่วงที่น้องจอยฝึกสมาธิเนี่ยเหมือนได้ยินเสียงมารบกวนตลอดเลยนะพี่ๆ ตอนนี้เสียงเสียงเหมือนรอยเท้า เสียงเหมือนเท้าเนี่ยก็คือได้หายไปแล้วนะพี่ๆนะ ตอนนี้เหมือนได้ยินเสียงแบบ เหมือนหมาหอนอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย เสียงเหมือนไกลมากเลยนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าหมาป่าหรือเปล่านะ เพราะว่าป่าช้าอาถรรพ์เนี่ยอยู่อยู่อยู่บนเขาเลยนะพี่ๆ เดินทางมาเนี่ยอยู่ในป่าลึกเลยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจอยจะพาไปชมหลุมศพนะคะที่มีการฝัง ก็คือ ฝังศพนะคะพวก ดวงวิญญาณนะแล้วก็พวกผี ก็คือฝังไว้เป็นครอบครัวเลยนะที่อาจารย์ได้ถ่ายแบบบอกน้องจอยนะ นู่นอยู่ฝั่งนู้นนะพี่ๆนะ ตอนเนี้ยเหมือนแบบได้ยินเสียงดวงก็คือการพูดคุยกันตลอดนะแต่เสียงไกลมากนะ ตอนที่น้องจอยฝึกสมาธิเนี่ยเหมือนอยู่ อยู่ใกล้น้องจอยจนขนลุกอะพี่ๆได้ยินทั้งเสียงเด็ก ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่านะ นี่พี่ๆ อันนี้ก็คือ ก็คือจอมปลวกอยู่ใกล้ๆเลยนะพี่ๆนะ เหมือนน้องจอยแบบนั่งสมาธิแล้วแบบจิตแข็งแล้วนะพี่ๆ ก็เลยไม่มีอะไรมากวนน้องจอยแล้วหรือเปล่า พวกดวงวิญญาณเนี่ยเหมือนเงียบไปเลยนะพี่ๆนะ แต่เสียงเนี่ยเหมือนแบบ มีการพูดคุยกันไกลมากเลยนะพี่ๆ เหมือนไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะ ค่ะ คืนนี้ก็น้องจอยเนี่ยก็ได้มาฝึกสมาธิตรงป่าช้าอาถรรพ์นะคะ น้องจอยคิดว่าน้องจอยแบบ จิตน้องจอยน่าจะแข็งแล้วนะพี่ๆนะ เหมือนน้องจอยไม่ได้ยินเสียงพวกดวงวิญญาณแล้วนะพี่ๆ ได้ยินแต่เหมือนได้ช่วงตอนที่น้องจอยมาแรกๆเนี่ย ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงรอยแบบเหมือนเท้าคนเดินตลอดเลยนะ แล้วก็ได้ยินเสียงเด็ก แล้วก็เจอดวงวิญญาณนะคะ ใส่ชุดขาวเลยนะพี่ๆนะ เดินวนอยู่ตรงเนี้ย นี่ เดินอยู่ตรงกระต๊อบ กระต๊อบไปไหนแล้วพี่ๆ อ๋อ อยู่ตรงนั้นนะพี่ๆนะ แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนน้องจอยจะไม่สัมผัสไม่ได้กับดวงวิญญาณแล้วนะพี่ๆนะ เอาแบบนี้นะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจอยเนี่ย น้องจอยรู้สึกว่าตอนนี้มันดึกมากแล้วนะ เพราะว่าน้องจอยต้องเดินทางกลับอีกไกลนะ เดี๋ยวน้องจอยจะเดินทางกลับก่อนนะพี่ๆนะ แต่ตอนนี้เหมือนจะได้ยินเสียงแบบคนเดินนะ เฮ้ย พี่ๆ น้องจอยหาทางออกไม่เจอ เฮ้ย เอาแล้วไง หาทางออกไม่เจอ ทางออกอยู่ทางไหน เฮ้ย ตอนน้องจอยมาเนี่ย น้องจอยก็มาทางนี้ไม่ใช่เหรอ น้องจอยมา น้องจอยเจอจอมปลวกนะ เฮ้ย น้องจอยก็เดินขึ้นไปตรงนี้นะ อิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิมีนังพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธติปิอิ อิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิมีนังพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธติปิอิ เดี๋ยวน้องจอยจะท่องบทนี้แล้วก็เดินกลับไปด้วยนะ อิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิมีนังพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธติปิอิ เฮ้ย พี่ๆ น้องจอยหาทางออกไม่เจอ อิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนา เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงดวงวิญญาณด้วยนะ เฮ้ย ตรงนั้นก็จอมปลวกนะ อ๋อ เหมือนน้องจอยจะเจอทางออกแล้วนะพี่ๆ แต่ระหว่างนี้เหมือนน้องจอยได้ยินเสียงดวงวิญญาณเต็มไปหมดเลย โอ้ตกใจหมดเลยนะคะนึกว่าไม่ไม่เจอทางออกแล้วนะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจอยจะเดินทางกลับก่อนนะพี่ๆนะ เพราะว่าตอนนี้ดึกมากแล้วนะพี่ๆเป็นเวลาน้องจอยมาตอนโพเพแล้วนะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจอยจะปิด กันนะ ค่ะตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ก็ดึกมากๆแล้วนะพี่ๆนะน้องจอยก็ได้เดินทางออกจาก ออกมาจากเอ่อป่าช้าอาถรรพ์แล้วนะพี่ๆนะ ระหว่างเนี้ยเหมือนน้องจอยได้ยินเสียงแบบต้นไม้หักด้วยนะ ค่ะพี่ๆตอนนี้ก็น้องจอยเหมือนได้ยินเสียงแบบ ต้นไม้กิ่งไม้หักเต็มไปหมดเลยนะพี่ๆนะ ตอนนี้น้องจอยมาคนเดียวนะเหมือนได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะอยู่ในป่าลึกเลยนะพี่ๆเหมือนได้ยินเสียงคนฟันไม้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย เสียงเหมือนคนฟันไม้นะ หรือว่าน้องหรือว่ามีคนอยู่ในป่าก็หรือเปล่า เอาแบบนี้เนี่ยพี่ๆเดี๋ยวน้องจอยเนี่ยก็ก็คือคืนนี้น้องจอยก็ได้มาฝึกสมาธิที่ป่าช้าอาถรรพ์นะพี่ๆนะ เมื่อกี้เนี่ยน้องจอยก็คือได้ยินเสียงก็คือเหมือนเดิมเลยได้ยินเสียงแบบเด็ก หุย เหมือนได้ยินเสียงเหมือนเสือเลยนะพี่ๆ เสียงแบบใหญ่มากๆเลยนะ ตอนนี้น้องจอยก็ จะเดินทางกลับแล้วนะพี่ๆนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือดึกมากๆแล้วนะพี่ๆระหว่างที่น้องจอยกำลังพูดคุยเนี่ยเหมือนได้ยินเสียงต้นไม้หักเหมือนคนเดินนะแล้วก็ลมแบบ ตอนนี้น้องจอยขนลุกฟู่เลยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจอยจะปิดคลิปตรงนี้เลยนะกันนะพี่ๆนะ ถ้าพี่ๆ ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้น้องจอยรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องจอยด้วยนะคะพี่ๆนะก่อนที่ก็คือทุกครั้งที่เข้ามาเนี่ยก็คือถ้ามีโฆษณาเนี่ยรบกวนพี่ๆเนี่ยห้ามกดผ้าข้ามโฆษณานะพี่ๆนะเพื่อเป็นการ support น้องจอยอีกช่องทางหนึ่งนะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจอยจะเดินทางกลับบ้านก่อนนะพี่ๆเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปคลิปหน้านะคะ เสียงนกนะพี่ๆเดี๋ยวน้องจอยจะเดินทางกลับก่อนนะคะพี่ๆนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปคลิปหน้านะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ